สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มื้อนี้เฮาสิมาทำความรู้จักกับวิธีการรักษายางยิงปลาของเฮาครับผม วิธีรักษาจั่งใดสิให้มันใช้งานได้หลายเที่ยได้โดนกว่าปกติครับ เฮาทิดนายสิรักษาไว้แบบนี้ครับ ใส่ในถุง เฮาเดี๋ยวใส่ในถุง ม้วนๆ ใส่ถุงนี่แหละ ถุงสองตัวนี่แหละ ม้วนๆ ใส่ในถุง พอในถุงเสร็จปุ๊บ เฮาเอาแป้งโรยเลยครับ แป้งโรยเข้าไป แป้งโรยเข้าไปเลยครับ รีดถุง รีดก็แล้วก็รีดถุงเข้ามาในนี่ครับ รีดถุงเข้ามาในนี่ พอรีดถุงแล้วเราก็เก็บรักษาไว้ มันสิเก็บรักษาไว้โดนเติบครับ มันการใช้งานของมันก็สิยืดเวลาออกไปอีก เอา ไอ้คลิปนี้ถ้ามันมีประโยชน์กับพี่กับน้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับเด้อ หามีหยังเล็กๆ น้อยๆ พอดีมาฝากกันครับผม นี่แหละ เฮาเก็บไว้จั่งซี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ